กลับไปไม่เหมือนเดิม เนี่ยรูบิก วันนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายคลิปผมเห็น ลูกผมเขานั่งเล่นอยู่นะฮะคือพอดีผมตั้งใจ ซื้อตัวนี้เนี่ยแบบ เบี่ยงเบนเกี่ยวกับ การที่เขาจะไปเล่นเกมนานๆหรือว่าไปดู คอมพิวเตอร์นานๆนะครับก็เลยลองซื้อดูตอนแรกๆก็ ไม่ฮะเขาไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่ามันยากมันยากมันหมุนไปหมุนมาแล้วมันกลับสีเป็นสีเดิมไม่ได้นะครับแต่พอดี เขาไปดูจากอะไรนะไปดูจาก Google หรืออะไรพวกนี้ฮะ แล้วเขาก็ ลองมาดูวิธีการเล่นแบบให้ให้เขาเข้าใจง่ายๆก่อนเออผมก็ดูดูแล้วว่าเออพอเขาเริ่มที่จะเริ่มเล่นเป็นบ้างในระดับหนึ่งไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบมือโปรนะ เขาก็เริ่มแบบสนใจเขาก็เริ่มแบบพัฒนาตัวเองก็อาจจะต้องมีแงะหน่อยแกะหน่อย เออแต่แต่แต่ก็เห็นเขาเริ่มมีพัฒนาการ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเหมือนกับเขามีสมาธิจดจ่ออยู่ตรงนั้นนะในระดับหนึ่งเออแล้วเบี่ยงไปเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ การที่ไปไปเล่นเกมไปดูคอมพิวเตอร์นานๆอะไรแบบนี้ครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ ผมก็เห็นเขาเริ่มสนุกไปโรงเรียนเขาก็ถือตัวเนี้ยไปตลอดเลยรูบิกนะครับ ลองดูเผื่อเอามาแชร์แล้วว่าแบบ ทุกคน ที่มีลูกอยู่นะครับอาจจะลองไปดูได้อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ ลูกพี่ผมอะ สาธิตดูอาจจะ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะแต่ลองดูว่ามันเป็นตัวตั้งต้นแล้วหลังจากนั้นเข้าไปต่อยอดไปเรียนรู้เองในโลกโซเชียลได้ นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็พยายามลุ้นแบบให้เขาแบบ เอ่อให้ผมหมุนเองอะเป็นสีไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวให้มันมั่วๆแล้วก็ให้เขาพยายามแบบเรียงให้เป็นสีทุกด้านแต่มันยากไอ้จุดนั้นมันยาก แต่เอาเอาจุดที่ เขาเรียนรู้ได้ผมก็เลยว่าเฮ้ยงั้นเด็กๆทุกคนเขาก็เรียนรู้ได้ง่ายๆอยู่แล้ว อลองดูฮะเผื่อว่าแบบ ทำให้เขาแบบสนุกในอีกแบบนึงแล้วก็เป็นการลงทุนไม่แพง ไปซื้อใกล้ๆบ้านก็ได้หรือว่าตามออนไลน์ได้ไม่ ไม่ถึงร้อยมั้งฮะหรือว่าร้อยนิดๆไม่เกินสองร้อยลองดูครับเดี๋ยวไปดูในในคลิปครับว่าเป็นยังไง ไปครับ
อืม
เมื่อกี้บอกจะให้พ่อทำอะไร
อ่าที่แก้รูบิกปิดตานี่เล่นมั่วแล้ว
อ่ะแล้วจะให้พ่อทำให้ไหม
อืม ให้ทำครับ
<laughs> เออเดี๋ยวผิดสูตรใช่ไหมฮะ
ได้ดูนะแต่ผมแก้ดูสามสองหนึ่งเริ่ม
อ่ะเอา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 
เอาแก้ไม่ได้แล้วผมคิดว่าจะไม่เล่นมั่วไงมันสูตรเยอะเกิน
มีมีมีแก้ไข มีการถอดออกมาแก้ไขด้วย <laughs> เออแปลว่ามันต้องมีสูตรแต่ก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นนะ เอาให้สนุกก่อนแล้วค่อยต่อยอดใช่ไหม
อืม ครับ ให้ผมซ้อมก่อนได้ไหม
เอามีซ้อมด้วย
<laughs>
<laughs> มีมีซ้อมด้วย
เพราะสูตรนี้บางทีผมเผลอทำผิดได้นะ
อ่าอ่าอ่าเอาเอาเอาซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เซตห้าสี่ห้าสองห้าสาม
ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วอะอะไรสองห่อสามห่อเนี่ยคุ้นๆอยู่เนี่ยใน TikTok เนี่ย
ใช่ในใน TikTok พี่น้อง
เออ
อ่ะเตรียมเล่นเล่นมั่วเสร็จแล้วครับ
เอาจะเริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
อือฮึ
เอาเริ่มเลย
เจ็ด
อ๋อเก้าวิเก้าวิ ไอ้นี่เนี่ยคือหมายความว่า มันมีสูตรการทำใช่ไหมลูก
ไม่อะครับอันนี้จำจำเองเล่นมั่วเท่าไหร่ก็จำเท่านั้นแหละ
อ่าแล้วพูดอธิบอ่าแนะนำได้ไหมว่าทำยังไงอะไรแบบไหนเริ่มต้นยังไง
นี่ดูนี่ดูผมนี่ผมทำแบบนี้ใช่ไหม
อืม
จากนั้นก็ใช้สูตรแล้วหมุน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 แบบนี้อยู่แล้วก็ นี่แล้วก็
อืม ไหนไหนดูดิดูแต่ละด้านหมุนหมุนให้พ่อดูอ่าอ่าอ่า เอาเอาพุทธ
ครับ
ไหน ลองแนะนำได้ไหมว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย มันสามารถเริ่มต้นเรียนรู้ได้ยังไงอ่า
เริ่มต้นได้เลยวิธีแบบนี้
อ่าอันนี้ตอนนี้คือมันเรียงกันสีเหมือนกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคถ้าเกิด
แล้วก็เล่นมั่ว
อ่าแล้วเราจะพยายามทำเล่นมั่วเริ่มแรกคือช้าๆนะเอาลองอธิบายดู
นี่ครับ ทางนี้ลงปาด ลงปาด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  และแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ต้องสังเกตด้วยนะคะว่าให้มันเป็นแบบนี้
ว่า ให้เป็นแบบไหนไหน
นี่ครับ
ให้ให้ให้กล้องเห็นด้วยลูก
นี่จะเป็นตรงนี้ดูตรงไหน
อ๋อให้เป็นเหมือนกากบาทใช่ไหมสีขาวเป็นกากบาทใช่ไหม
แบบนี้ใช่ไหมครับ ทำเลยถ้าเกิด
อ๋อสีแดงกากบาท
แล้วก็เราก็แค่เพิ่มเหมือนมั่วๆเนี่ยปึ๊บปึ๊บนี่นะนี่แล้วก็แบบนี้จากนั้นก็จำในหัวจากนั้น
อ่า
นี่ก็สูตรสูตรแก้คือ
อ๋อเอาเดี๋ยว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  คือทุกอย่างเป็นกากบาทหมดเลยอ่าเอาเอา ช้าๆสิลูกช้า
สูตรแก้ผิดอะ
ๆอ่า เอา
พี่
<laughs> เออ
ดี
เอาแล้วตอนนี้ทำอะไรพอแก้อะไรไม่ได้แล้วก็คือแก้ปัญหาโดยการแกะแงะแซะเลย
แก แก
<laughs> แล้วทำให้มันเป็นอะไรสีเหมือนเดิมใช่ไหม
อือ
แล้วก็ค่อยทำตามสูตรเหมือนเดิมใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวค่อยมา โอเคได้แล้ว
เอาเมื่อกี้หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการสาธิตนะ
อ้าวอย่าพูดนะ
เออเอาเอาใหม่เอาเดี๋ยวช้าๆนะเอาเริ่มเลยทำยังไงพอทำเรียงสีเหมือนแล้ว
มัวก่อนคร
สูตรมันใช่ไหม
ับวันนี้นะครับนี่ลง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 ติดนี่ติดนี่ติด ปัดปัดอันนี้นะครับแล้วก็ใช้สูตรเลย
ไหนตอนนี้ไปสูตรแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับไปนี้
อ้าว อ๋อมันหมุนแค่ข้างบนสุดกับข้างล่างสุดเอ่อด้านข้างสุดบนสุดข้างสุดอ๋อก็เลยกลายเป็นสีเรียง
ใช่ แล้วผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งนะคะการจับการจับรูบิกแบบนี้นะครับแกนกลาง
เออ แต่ช้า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 ๆอ่า
แกนกลางจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับหมุนแบบนี้
อ่า อ่าช้าช้าๆอ่า
นี่ ถ้าเกิดนักแข่งเขาจะใช้นิ้วนี้ครับแต่ถ้าเกิดแข่งเล่นๆจะใช้นิ้วกลางโอเคผมผมสอนวิธีนะครับวิธีจะส่งนิ้วนี้นะครับจับตรงบิดตรงนี้ส่วนอีกนิ้วเนี้ยจับตรงไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยจับตรงนี้จากนั้นจะใช้นิ้วไหนก็ได้
อ่า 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 ช้าช้าๆครับช้าช้าๆลูกพี่
เพราะ นิ้วนิ้วกลางหรือนิ้ว ชี้ก็ได้
อืม
ดูนะครับผมใช้นิ้วกลาง จะเป็นรูปดอกไม้
อืม
แล้วก็นิ้วชี้นะครับคอยดูนะ
อะไรเป็นรูปดอกไม้ไม่เข้าใจ
เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยครับ
อ๋อจะเป็นแบบประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงไหนอ่าคือตำแหน่งมันจะประมาณนี้
และคอยดูนิ้วชี้นะครับจะเร็วไหม
อ่า อ่า
แต่ว่าผมลองแล้วสองไอ้พวกนี้มันเท่ากันนะฮะ
อืม
แล้วมันจะมีสูตรหนึ่งทำให้
อ้าวแล้วนี่ก็เป็นสีเดียวกันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วผมจะมีสูตรหนึ่งทำให้ดูนะครับจะมีสูตรอะไรเก่งๆเนี่ย
เอาบอกบอกด้วยดิ
นี่
บอกทุกคนเขาด้วยดิก็คือหมายความว่าสีเหลืองอยู่ตรงกลาง ใช่ไหม
ไม่คือมันจะเป็นมันจะสีจะล้อมสีจะล้อม
ไหนไหนอ่าไหนไหนขอดูดูด้าน ดูด้านอ๋อแปลว่าด้านแต่ละด้านเนี่ยมีสีเฉพาะสีอยู่สีนึงอ่าเอาเอาช้าๆเพื่อนเพื่อนได้รู้บ้าง
ล้อม นี่ แล้วก็แก่นี่เสร็จแล้ว
อ๋อโอเค สูตรนี้หาได้จากที่ใด
หาได้จาก Google
อ๋อ <laughs> อากูเราใช่ป่ะ อ่าโอเคโอเค
และมีสูตรหนึ่ง
สูตรอะไรอ่ะ
ไอ้สูตรแกล้งคน
สูตรอะไร
สูตรแกล้งคนง่ายๆดูนะครับ
อืมอืม
ผมหมุนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมแล้ว
อืมอืม
เสร็จ
อ๋อทำแบบเร็วๆ
อืม
เริ่มแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาแบบอ่าถ้าเกิดทำแบบเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อนต้องหมุนลูกรูบิกให้เป็นยังไง
แบบนี้เอาง่ายๆถ้าเกิดถ้าเกิด
ให้เป็นไปไหนให้ให้เพื่อนๆก็ดูก่อนเอาเริ่มแรกช้าๆเอาหมุนหมุนก่อน
ถ้าเกิดทำเร็ว นี้นี้ก่อนแบบนี้ก่อน
วางวางวางแบบนี้ใช่ไหมเป็นเป็นมันเป็นหมากของมันใช่ไหม
แล้วแต่แล้วก็ติดเลย
อ๋อโอเคโอเค อันไหนดูดิครบทุกด้านไหม
ก็ได้
อ่า เรียงละ จะลองดูเอามะม่วงก่อน ว้าว ปิดตา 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 ครับเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ไม่เรียงนะ แล้วก็ทำไม่เป็น เพราะเราไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้ฝึกอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักคงจะได้ฮะนะ ผมว่าผมคง น่าจะเรียนรู้ได้นะ ต้องลองดู